แปลว่าคุณพี่ชอบใช่ไหมชอบเพลงลูกทุ่งไหมคะ คุณพี่คุณพี่ชอบเพลงลูกทุ่งไหมคะชอบใช่ไหมคะเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยเห็นนั่งยิ้มตลอดเลยมองนักร้องหรือมองแดนเซอร์คะคุณพี่ อ๋อ อ๋อสองอย่างเลยนะได้ทั้งสองเลยเนาะ <laughs> จะเล่นจะเล่นนะคะก็รู้สึกเอามาแล้วเหรอ ไปสระผมมาเหรอหรือว่าไงอ่ะ เอาไปทำสีมา อ๋อ สวยไหมก็ก็น่าจะสวยอะนะอ่ะสวยสวยเดี๋ยวบอกไม่สวยแล้วไม่เต้นให้อีกเออแดนเซอร์แดนเซอร์ทีมนี้แปลกนะคะต้องต้องให้ชมถ้าสมมติว่านิดนึงลงเลยลงเวทีเลยแต่ถ้าอยากเฮ้ยยังยังยังไม่ได้ว่าอะไรเลยบอกจะบอกว่าสวยสวยทั้งสี่คนเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำตัวแดนเซอร์สักนิดนึงเพราะว่าบางท่านอาจจะแบบไม่ได้ชอบนักร้องไงบอกว่านักร้องไม่ได้สวยขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะชอบแดนเซอร์ก็ให้แนะนำตัวสักนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อบรูค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบรูค่ะ
ลิ้นเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เอาแบบชัดๆเป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นพม่า
ไม่รู้ไม่รู้แล้วเข้ามาได้ยังไงในประเทศเอออะไรดีชื่ออะไรคะชื่ออะไร
อย่าพูดดังเดี๋ยวตำรวจได้ยิน
เออชื่อพี่บู ต้องต้องออกสำเนียงแล้วพี่เบอร์อย่างนี้เออพี่ บูก็บูลิ้นเป็นอะไรวะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
อะไรนะคะ
จ๊ะจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋าก็อันนี้หวานหวานจ๊ะจ๋ายิ้มยิ้มยิ้มสวยเรียบร้อยใช่คนนี้เป็นคนเรียบร้อยเพราะว่าเวลาเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจะแบบเหนียมตลอดไม่ค่อยมีแบบอะไรอย่างนี้เลยแบบไม่ค่อยแบบชอบโป๊ไม่มีไม่มีแดนเซอร์ไม่ กำลังขายอยู่ก็อย่าเพิ่งหักหน้ากันดิเอออันนี้ชื่อพี่พี่โบนะคะพี่โบนี้จ้าจ๋า นะคะชื่ออะไรคะอุ้ย คุยคุยได้นะคุยได้ชื่อชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อนีนค่ะ
อะไรนะคะ
นีน
นีน นีนแล้วต้องตาโตด้วยมันนีนอย่างนี้เลยไหม
ตาโตอยู่แล้ว
อ๋อตาโตเป็นเป็นเป็นคนภาคไหน
ภาคใต้
อ๋ออ๋อเล่นใต้ได้นี่อ่าพูดพูดภาษาบ้านเราเลย
หวัดดีค่ะพี่น้องชาวไทย
เออแปลว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เออเราจะแบบพอพูดใต้ปุ๊บเรามีซับไทยด้วยไงเผื่อว่าทุกคนเขาฟังไม่รู้เรื่องเอาไหมเอาไหมเอาแบบสวัสดีค่ะทุกท่าน
หวัดดีค่ะทุกคน
หนูชื่อ
หนุ่ยชื่อนีนค่ะ
หืมพูดซะไม่อยากคุยด้วยเลยน่ากลัวเอาพูดเอาเอาหวาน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 
หนูชื่อนีนนะคะ
เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น โอ้เบาเราไม่ห้ามพูดไม่ว่าเพื่อนสิเออชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อโบรค่ะ
<laughs> ลิ้นเป็นอะไรไปหาหมอหน่อยนะนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพนค่ะ
อ่าชื่อเพนนะคะเป็นคนภาคกลาง คนใต้เหมือนกันอ๋อสำเนียงได้นี่เราอ่ะเอาเร็วเลย
ได้ ชื่อเพนนะคะ
เออชื่อเพนนะคะ จริงๆสาวใต้นี่ตาคมนะ ตาคมแบบหน้าสวยมากเลย ไม่ถามถามทำไมเป็นพม่า เขาก็รู้กันหมดทั้งฮอแล้วเนี่ยว่าเป็นพม่าตำรวจไม่ได้ยินหรอกที่นี่มีพม่านะคะหนึ่งคนอย่างงี้เป็นแดนเซอร์เอ่ออะไรนะคะ
สวยขนาดนี้
สวยขนาดนี้ ไอ้นี่ขนาดไหนอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ คุณพี่ชอบคุณพี่ชอบใจไงชอบชอบแบบนี้ใช่ไหมคะชอบขับแบบพม่าใช่ไหมคะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะนะคะอ่ะช่วงนี้แดนเซอร์เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเสื้อผ้าอ๋อไปทำสีผมมาโอเคงั้นก็เอาเป็นเพลงแบบให้มันให้มันเข้ากับเพลงไหมของของพี่จ๊ะเขามีแบบว่าลุคใหม่สไตล์ใหม่ อ๋อ จ๊ะอาสยามไม่ใช่จ๊ะจ๋าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเอออ่ะช่วงนี้สนุกกันต่อกับเราร้อยแปดโชว์แล้วกันค่ะ แอบแอบตามกระแส แลแลแลตามสไตล์อยู่ในโลกออนไลน์ควรควายหาแต่ผู้ชายรักกระจาย มาติดตามไม่ทันแค่กดแชร์แชร์แชร์โทรนั้นนะตั้งแต่เตตัสแล้วก็โพสบอกว่าน่าสดนะคะเอาสินะคะต้องเนียนแล้วรอยสื่อเสียในคาเมราไอจีเฟซบุ๊กไลน์แหล่งหลอกผู้ชายใช่ไหมคะ แอบตามกระแส ตามสไตล์เพลงไหนมาแรงก็ติดตลอดมาแอบแอบเนียนตามกระแสมายาแสดงออนไลน์เป็นซุปตาออนไลน์ แอบแอบตามกระแส แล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 ตามสไตล์อยู่ในโลกออนไลน์พูดควายหาแต่ผู้ชายรักกระจาย ลงฉันมีหรือเก่งกว่าไม่เคยห่างหน้าจอเลยนะชอบโชว์โชว์เกิดของเมียใส่เอลฟี่ชอบกดฐานะโพสว่าโสดโทษทั้งที่มีผัวก็ตามมาบางคนสร้างภาพที่ดีชอบไปเซลฟี่ที่วัดที่ว่า แอบตามกระแส ตามสไตล์เพลงไหนมาแรงก็ติดตลอดมาแอบแอบเนียนตามกระแสมายาแสดงออนเป็นซุปตาออนไลน์ ไม่ได้ว่าให้ใครนะคะ ไม่ได้เค ทิ้งใครนะคะ ที่พูดมาดูท่าแล้วเราจะเงาเป็น ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยค่ะ เออเพิ่มพลังให้แดนเซอร์สักนิดนึงนะคะ แอบแอบตามกระแส เล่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 ตามสไตล์อยู่ในโลกออนไลน์คนไทยแต่ผู้ชายรักทาง น้องคนดีหรือเก่งว่าไม่เคยห่างหน้าจอเลยนะชอบโชว์ชอบปวดท้องตีเซ็งเซ็กซี่ชอบปวดขานะโพสต์ว่าโสดโดยทั้งที่มีผัวก็ดราม่าบางคนสภาพดีดีชอบไปเซลฟี่ในวัดในวา แอบตามกระแส ตามสไตล์เห็นไหมมาแรงก็ติดกันนะ แอบเล่นเนียนตาม แสดงออร่าเป็นซุปตาออนไลน์ ตามสไตล์เห็นไหมมาแรงก็ติดกันนะแอบเล่นเนียนตามกระแสมายาแสดงออร่าเป็นซุปตาเต็มใจเลยค่ะหนูอยากให้คุณพี่ถ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อเนื่องกันไปเลยแล้วกันสำหรับเพลงของพี่จ้าแล้วกันนะคะต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะคะกับเพลงใหม่ของพี่จ้าด้วยนะคะวันนี้